สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายหวีพาเลาะวันนี้จะพามาทำขนมบ้าบิ่นพี่น้อง อยากทำขนมบ้าบิ่นอยากกินเนาะหากินยากในต่างแดนมาทำจ้า อันนี้แป้ง Weizenmehl จ้าปกติต้องใช้แป้งข้าวเหนียวเราไม่มีแป้งข้าวเหนียวเราก็ใช้ Weizenmehl ได้จ้านี่ Weizenmehl แล้วก็น้ำตาลทรายจ้าน้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะที่ทำกัน อยู่ต่างแดนก็หายากเราก็ใช้น้ำตาลอ้อยนี่เลยจ้า เรามีกะทิ ยายหวีใส่งาไปด้วยจ้าเรามีเกลือจ้า แล้วก็มะพร้าวจ้า มะพร้าว จะหามะพร้าวสดไม่ได้ค่ะมะพร้าวอบแห้งอย่างนี้เลยจ้าเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศเนาะ ทำกินได้ง่ายแล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยค่ะตอนที่เราผสมเครื่องเนาะแล้วก็น้ำมันพืชจ้า มา ยายหวีจะพา สัดส่วนเราทำไม่ได้นะเรากำหนดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ เราจะทำแค่ไหนแล้วก็กะเอายายหวีว่าประมาณเท่านี้แหละค่ะมะพร้าวกับแป้งใส่ถ้วยน้อยประมาณนี้นะคะนี่ ใส่ถ้วยน้อยประมาณนี้เลยจ้ะเพื่อนๆมะพร้าวก็ใส่ไปด้วยกันจ้ะ คือพอเท่าๆกันจ้ะเพื่อนๆเท่าๆกับแป้งนะจ้ะเพื่อนๆก็กะเอาจ้ะ ทำไปขนมบ้าบิ่นยายหวีชอบกินจ้ะขนมบ้าบิ่น กะเอาให้เท่าแป้งจ้ะเพื่อนๆ ผสมลงไปเลย แล้วก็เกลือ อันนี้ก็กะเอาเพราะว่าของมันหวานแล้วครับเพื่อนๆเราก็ต้อง ตัดเกลือจ้ะแล้วก็ใส่งาเราไปเลย งาแล้วเพื่อนๆก็กะเอางาดำงาขาวจ้ะ แล้วก็มีน้ำตาลจ้ะเพื่อนๆแต่ไม่ต้องหวานเยอะค่ะยายหวีเอา หวานน้อยจ้ะ ประมาณนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ ยายหวีเอามาหวานน้อยแล้วก็จะแกะกะทิผสมคนให้เข้ากันจ้ะ แกะคนให้เข้ากันเดี๋ยวมาชมกันนะคะยายหวีขอขยำแป๊บนึงค่ะนี่จ้ะเพื่อนๆผสมเรียบร้อยแล้วเนาะยายหวีเทกะทิลงไป เทกะทิลงไปแล้วแล้วก็ผสมจ้ะคนเลยจ้ะเพื่อนๆขยำขยำให้เข้ากันค่ะให้น้ำตาลทรายเรามันได้ละลายจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่มีน้ำตาลมะพร้าวเนาะ เราก็ค่อยถ้ากะทิเพื่อนๆว่ากะว่าพอดีแล้ว จ้ะ ค่อยๆเติมน้ำช่วยด้วยจ้ะพี่น้องช่วย ค่อยๆเติมน้ำลงไปจ้ะไม่ใช่เททีเดียวจ้ะค่อยๆขยำไปอย่างนี้เลยจ้ะเพื่อนๆค่อยๆขยำให้เข้ากันจ้ะ ยายหวีขอตัวขยำก่อนค่ะ จ้าเพื่อนๆขยำ ค่อยๆขยำไปเพื่อนๆค่อยๆขยำไปให้มันได้เนื้อเหลวๆจ้ายายหวีเดาะน้ำไปน้อยจ้าบ่เดาะหลายพี่น้องแต่ว่ายายหวีใส่กะทิไปจ้าพี่น้องเพราะว่าบักพร้าวมันอบแห้งมาจ้าเพื่อนๆพร้าวมันอบแห้งมาเนาะ จ้า เดี๋ยวยายหวีขอตัวเติมอีกจักหน่อยกันจ้าจ้าเพื่อนๆเราก็จะ ประมาณแบบเท่านี้เลยจ้าเพื่อนๆทิ้งไว้สัก10 นาทีหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามะพร้าวมันอบแห้งมาค่ะ ให้มันเข้ากับกะทิของเราหน่อยนะคะ ไม่ยุ่งยากจ้าเพื่อนๆนี่จ้ารอแป๊บนึงจ้าเพื่อนๆมาให้มันไอ เขาน้ำตาลละลายน้ำตาลทรายเขาละลายพร้อมจ้าเพราะว่าบ่มีน้ำตาลนั่นคือเพื่อนเนาะ ค่อยๆเฮ็ดไปจ้าเพื่อนๆเอาประมาณนี้เลยจ้า จิ้มไว้จัก10 นาทีก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวยายหวีสิพามาหยอดเนาะเดี๋ยวสิพามา หยอดจ้า เพื่อนยายหวีผสมเรียบร้อยแล้ว ผสมเรียบร้อยแล้วเราก็ แตะชิมดูจ้ะแตะชิมดู รสชาติบ้าบินเลยพี่น้อง รสชาติขนมบ้าบินเลยมะพร้าวกับฟูพอดีจ้ายายหวีถิ่มไว้ประมาณ10 นาทีจ้าหลังจากนั้นเราก็มานี่จ้าเพื่อนๆ กระทะทาน้ำมันบางๆจ้า ทาน้ำมันบางๆเรามาหยอดกันเนาะพี่น้องเนาะยายหวีถือกล้องมือเดียวจ้ามันสิหลุด เฟรมเดี๋ยวยายหวีสิหยอดก่อนเนาะ แล้วเราจะมาเบิ่งกันเพื่อนเพราะว่ามะพร้าวมันอบแห้งมาเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆก็เติมเดาะน้ำลงไปจ้าเดาะน้ำลงไปถ้ามันอืดนะ เพื่อนๆเติมน้ำจ้าเพราะว่าทุกอย่างบักพร้าวนี่มันบ่เป็นบักพร้าวสดเนาะ บักพร้าวอันอบแห้งเพื่อนๆต้องคอยหยอดน้ำจ้า หยอดน้ำไปถ้ามันแข็งโพดนะจ้า ถ้ามันเหนียวมากเพื่อนๆก็หยอดน้ำลงไปค่ะ จ้าเพื่อนค่อยๆหยอดไปจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยววิชิมไปแล้วรอบนึงจ้ารสชาติขนมบ้าบินบ้านเราเลยจ้า ค่อยกลับหยอดน้ำมันจ้าเพื่อนๆแล้วก็ระวังมันไหม้พร้อมจ้าเพราะว่ามีน้ำตาลเนาะทั้งน้ำตาลทั้งมะพร้าวทั้งกะทิจ้า ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้อง จ้าพี่น้องเรียบร้อยจ้า ไอ้ขนมบ้าบินเขาเนาะแบบนี้เลยพี่น้องพี่น้องระวังไฟนะจ้าระวังไฟเพราะว่ามันหวานเนาะ ได้ประมาณนี้เลยพี่น้อง ปกติแล้วเขาต้องใส่อันแป้งอันข้าวเหนียวเลยพี่น้องมันจังสิอัน นึบๆจ้าแต่นี่มันเป็นแป้งของคนเยอรมันเพิ่นเนาะเพิ่นก็เฮ็ดขนมปังคือกันจ้าแป้งอันนี้ แต่ว่าก็พอหายากพี่น้อง นี่แป้งอันนี้จ้า เพิ่นก็เฮ็ดขนมปังจังซี่นะ จ้าก็พอได้กินนะพี่น้องเฮ็ดพอได้กินจ้า มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ยายวีแหน่เด้อพี่น้องเด้อขนมบ้าบินจ้า รสชาติขนมบ้าบินบ้านเฮาพี่น้องก็วีเฮ็ดหวานหน่อยจ้า ส่วนผสมพี่น้องก็กะเอาจ้าเพราะว่ามันบ่ตายตัวเนาะเฮาหา วัตถุดิบยากพร้อมมันบ่จ้า ชิมเลยจ้าพี่น้อง กินกับน้ำชากินกับกาแฟยามมื้อเช้าพี่น้อง จ้าได้ผลเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า